สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยเดินทางไปจากห้าง ไอ ที Square นะครับไปยังราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กันครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราต้องมาอยู่กันที่ ไอ ที Square กันก่อนครับ อันนี้ผมก็อยู่ที่ ไอ ที Square เนาะ แล้วก็เดินตรงไปก่อนนะครับ เดินเนี่ยเราจะเจอรถตู้ครับที่เขียนว่าจุฬาภรณ์ ไอ ที Square นะครับ โดยที่สังเกตง่ายๆนะครับ ก็คือว่า ไอ ที Square เนี่ยก็จะติดกับรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ สถานีหลักสี่เนาะ อันนี้ครับผมก็เดินมาจนถึงแล้วนะครับ นี่เลยครับ ตรงนี้ครับจะเขียนว่า จุฬาภรณ์ ไอ ที Square นะครับ ทุกคนก็มาลองกันตรงนี้ได้เลยครับ โดยรถตู้เนี่ยก็จะใช้เวลาออกเนี่ย ประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ รอ หรือถ้ามาตรงจังหวัดเนี่ยก็อาจจะออกเร็วเนาะ อันนี้นะครับ รถตู้เนี่ยก็ได้มาถึงแล้วครับ คันนี้จะเป็นคันสีดำ เมื่อมาถึงนะครับ เราก็สามารถเข้าไปนั่งในรถตู้นะครับ เพื่อรอรถออกได้เลยครับ โดยที่การนั่งรถตู้เนี่ย นั่งฟรีนะครับ โดยการนั่งไปราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับ ก็จะนั่งด้วยกันทั้งหมด สอง ต่อนะครับ คือต่อแรกเนี่ยเราขึ้นจาก ไอ ที Square ครับ ไปยังโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะไปขึ้นกันที่ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับ ไปยังราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าอนาคตเนี่ยสกายวอล์คครับ ตรงสถานีหลักสี่เนี่ยเปิดแล้วเนี่ยทุกคนเนี่ยก็สามารถเดินที่สกายวอล์กนะครับ จากสถานีหลักสี่เนี่ยไปยัง โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ได้เลยนะครับ แล้วก็ไปนั่งรถตู้ตรงโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ได้เลยครับ อ่า ตอนนี้นะครับเราก็ได้เดินทางมาถึงโรงพยาบาลจุฬาภรณ์แล้วนะครับ เราต้องมา ลงตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อเปลี่ยนรถไปยังราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับ โดยที่จุดเปลี่ยนรถตู้เนี่ยก็ได้อยู่ใกล้กันเลยนะครับ อันนี้เราจะนั่งจาก โรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนี่ยไปยังราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์กันครับ ไปกันเลย ตอนนี้เราก็ถึงราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นไหมครับ นั่งมาง่ายๆนะครับ เพียงแค่สองต่อนะครับ ที่สำคัญก็คือนั่งฟรีด้วยนะครับ จาก ไอ ที Square มายังราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับ ขากลับครับเราก็นั่งตรงนี้เลยเหมือนเดิมนะครับ ไปครับ งั้นเดี๋ยวเราลองเป็นขากลับกันบ้างนะครับ กลับไปที่ ไอ ที Square นะครับ ขั้นตอนการกลับเนี่ยก็จะเหมือนเดิมเลยก็คือนั่งจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยไปลงตรงโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับ เมื่อถึงโรงพยาบาลจุฬาภรณ์แล้วนะครับ เราก็จะมาเปลี่ยนรถตู้นะครับ ไปยัง ไอ ที Square กันครับ ซึ่งขั้นตอนเนี่ยก็เหมือนกับขามาเลย นี่นะครับเราก็ถึง ไอ ที Square เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆเนาะในการนั่งรถนะครับจาก ไอ ที Square ไปยังราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ครับ วันนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการนั่งรถจาก ไอ ที Square ไปยังราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับทั้งขาไปและขากลับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด sub ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย